ต่อครับ รอบที่ 3 หรือรอบที่ 4 เนี่ยเป๋าตังนะครับ ลองเข้าอีกรอบหนึ่ง อันนี้ เข้ามาเพื่อที่จะ ทำการเพิ่มนะครับในเฟส 2 เขาบอกว่ามีปุ่มเพิ่มอยู่ว่างั้น นะครับ บางท่านก็เพิ่มไปได้แล้วนะครับ แต่นี้ผมลองเข้าหลายรอบแล้วไม่รู้ว่าติดจากปัญหาอะไร เน็ตก็จะช้าหน่อยครับอยู่ตรงนี้ นี่เข้าแอปไม่ได้เลยนะครับนี่ เป๋าตังไม่สามารถทำรายงานการได้ในขณะนี้ ยังเข้าแอปไม่ได้นะครับ โอ้ หลายรอบแล้วนะครับเนี่ย ไม่ได้ครับ ลองไปเรื่อยๆนะครับ สักหน่อยนึง ดูว่าจะโหลดได้ไหมนะครับ ยังไม่ได้นะครับยังโหลดไม่ได้ เราก็พยายามต่อไปครับอีกนิดนึง ลองโหลดอีกหน่อยนึงครับ ก็ยังไม่ได้นะครับ โหลดอีกนิดนึงครับ เหมือนจะยังไม่มีช่องว่างให้โหลดแอปได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ แอปล่ม โอเค กลับมาหน้าแรก มาเริ่มใหม่ครับ ยังเข้าไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับแสดงว่ามีคนเข้าเยอะเนาะ ปกติช่วงนี้ ก็น่าจะเป็นช่วงเลิกงานนะครับคนก็ว่างที่จะมา รันแอปกันแต่มันก็ เข้าได้แล้ว สมมติเข้าได้แล้วทำยังไงต่อครับ ต้องถามคนข้างปุ่มไหนครับเพิ่มปุ่มไหนครับปกติ G Wallet
ไปตรงนี้
นะครับ
เอา
มีไหม
พูดเหรอคะ
ใช้สิทธิ์
นี่ค่ะอย่ารับเงื่อนไข
ยอมรับเงื่อนไขรับสิทธิ์อันนี้เฟส
นี่ค่ะ
2ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคยอมรับได้ครับ เอาต้องเข้าไปอ่านด้วยเหรอ
ไม่ค่ะเปิดให้ดูเฉยๆค่ะ
อ๋อ รับยังไงทีนี้ ยอมรับเงื่อนไข รับสิทธิ์โครงการเฟส 2สำเร็จโอเคโอ
เริ่มใช้
้ ถ้าไม่มีคน มาช่วยก็ไม่เสร็จนะครับนี่
ใคร
โอเค
ใครมาช่วยคะ
เอาคนข้างๆครับ
และเขาคือใครคะ
<laughs> โอเคครับแค่นี้นะครับจบแล้วครับ
เขา คือใคร
สำเร็จแล้วครับ
เขาคือ
โอ้ กว่าแอปจะเปิดได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเอ้ายัง ท่านได้ใช้สิทธิ์
ไม่มาแจ้งเฉยๆ
คนละครึ่งเฟส 1 เต็มจำนวนแล้วนะครับ ทีนี้ ประวัติเราไม่ต้องไปดูเรารู้แต่ว่าเราได้ใช้สิทธิ์เฟส 2ต่อแล้วนะครับเริ่มวันที่เท่าไหร่นะครับ1 มกราใช่ไหม อ่านไม่ทันเมื่อกี้ โอเคครับสวัสดีครับ โอ้ต้องมาปิดตัวนี้ก่อนนะครับ